วันนี้เป็นวันตั้งต้นวันเสาร์แรกของปีใหม่ 2516 นี้ เป็นสิ่งที่เราได้ทำกันมา เป็นประจำ ทำไม จึงมีการบรรยายประจำวันเสาร์ในทำนองนี้ ขอบอกกล่าวแก่ผู้ที่ยังไม่ทราบ อีกครั้งหนึ่ง และขอ ย้ำความเข้าใจ แก่ผู้ที่ทราบ อยู่แล้ว อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้ทำในใจให้ถูกต้อง แล้วก็มีการกระทำที่มันมีความหมาย ไม่ใช่ทำเป็นพิธีรีตอง เวลานานตั้งปีอาจจะ ลืมเลือนไปบ้าง ก็ต้องฟื้นความจำกันใหม่ เพราะทำไมจึงมีการบรรยายวันเสาร์ ทำนองนี้ เราอาจจะมองดู เห็นเหตุผล ที่จะเป็นคำตอบได้มากมายหลายสถานทีเดียว จะพูดอย่างหยาบคายที่สุด ก็จะพูดว่าโลกมันกำลังจะฉิบหาย คือยุคที่เรียกว่า สัตถันตรกัป ความนิยมยินดีในการใช้อาวุธฆ่ากันอย่างมิคสัญญีเนี่ยมันกำลังมา ที่จะมาถึง อย่างที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ และเราก็เห็นกันอยู่ ว่าถ้าจะ ปล่อยกันไปในรูปนี้ มันก็ต้องถึงแน่ๆ เพราะฉะนั้นจะต้องช่วยกันต้านทาน ตามแต่ที่มันจะ ต้านทานได้ แม้จะเป็นการต้านทาน อย่างช่วยกันตีป้องตีแปง ช่วยพระจันทร์ ที่ถูกราหู จับอย่างนี้มันก็ยังดีกว่าจะไม่ทำอะไรเสียเลย นี่ถ้าจะเปรียบกันแล้ว เราทำอย่างนี้ มันอาจจะถูกหัวเราะเยาะว่ามันมีค่า ถ้ากับตีปิ๊บตีกับป๋อง ช่วยพระจันทร์ ในวันในจันทรคราส ซึ่งเป็นเพียงพิธีรีตอง แม้อย่างนี้ก็ยังพอใจ เพราะว่าเราได้มีความรู้สึก ได้มีความคิดความนึกความพยายาม ที่จะทำหน้าที่ของเรา กล่าวคือธรรมะ นี่มันเป็นเครื่องช่วยต้านทานความฉิบหายของโลก เราจะใช้ธรรมะเป็นเครื่องต้านทาน มันก็ต้องทำให้ธรรมะนี่เป็นที่ปรากฏออกไป ให้เป็นที่รู้ กันทั่วไป มากขึ้นมากขึ้น ก็จะมีส่วนช่วยให้ โลกนี้มัน ลืมหูลืมตาขึ้นมาบ้าง หรือว่าถ้ามัน บังเอิญเป็นไปได้ มากๆมันก็จะหมุนกลับได้ ดังนั้นเรามีสติปัญญามีความสามารถเท่าไรเราก็ทำกันเท่านั้น อย่างทำกันที่นี่ มีผู้ฟังเท่านี้ และยังจะเผยแพร่เป็นลายลักษณ์อักษร ต่อไปอีก มันก็คงจะมีผลบ้าง แม้อย่างน้อยก็ ทำให้ผู้อื่น เกิดความสนใจไม่ดูดาย นี่จะเรียกว่าช่วยกันตีกระป๋องตีกระแป้งช่วยพระจันทร์ ในทำนองนั้น ก็ยังเป็นที่น่าพอใจหรือมีเหตุผลอยู่ แปลว่าไม่ดูดายไม่เฉยเมยในสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ร้อนของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นี่ก็เป็นข้อหนึ่งที่เราจะ จัดการบรรยายธรรมะ ในวันเสาร์ ที่เป็นเหตุให้เกิด การพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรอยู่เป็นหลักฐานต่อไปอีก ที่นี้ มองดูอีกทางหนึ่ง ในฝ่ายภายใน ของพวกพุทธบริษัทเรา มันก็เป็นการปรับปรุงพุทธบริษัทเราให้มีสมรรถภาพเพิ่มขึ้น ท่านทั้งหลายอย่าได้อวดดี ทั้งในฝ่ายปริยัติหรือปฏิบัติ ในฝ่ายปริยัติมันก็ยัง มืดมัวยังสลัวอยู่มาก ในฝ่ายปฏิบัติมันก็ยังโลเลหลาะแหละอยู่มาก นี่เรียกว่าไม่มีสมรรถภาพ ทั้งในฝ่ายปริยัติและฝ่ายปฏิบัติ เราจะต้องปรับปรุงพุทธบริษัทเราให้มีสมรรถภาพเพิ่มขึ้นในข้อนี้ ดังนั้นจึงได้พยายามมีการบรรยายในวันเสาร์เช่นนี้ด้วยการเลือกเอาสิ่งที่เห็นว่ายังไม่เคยฟัง บ้าง หรือว่าเคยฟังแล้วเข้าใจผิดๆกันอยู่บ้าง มาบรรยาย เป็นการ เพิ่มความรู้บ้างเป็นการชำระสะสางความรู้ที่มีอยู่แล้วบ้าง ให้มันสำเร็จประโยชน์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่ง ที่ทำให้เรามีการบรรยายวันเสาร์ในทำนองนี้ ทีนี้ถ้าจะดูอีกทีหนึ่ง มันก็เป็นหน้าที่ ของพุทธบริษัท ที่จะต้องทำการเผยแผ่ธรรมะ อยู่เป็นงานประจำ ลองไปคิดดูเถอะว่าความเป็นพุทธบริษัทนี้นอกจากจะปฏิบัติส่วนตนแล้วมันก็ยังมี หน้าที่ ที่จะต้องช่วยกันเผยแผ่ ธรรมะหรือพระพุทธศาสนา เพราะว่าข้อนี้ก็เป็นพระพุทธประสงค์อย่างยิ่งด้วยเหมือนกัน พระองค์ทรงส่งสาวกไปประกาศพระศาสนาในทันที ที่อาจจะส่งได้และก็ส่งไปเรื่อยๆให้ไปแสดงธรรมให้ไปประกาศพรหมจรรย์ มีความไพเราะทั้งเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายให้เป็นประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งเทวดาและมนุษย์ นี่เป็นเหมือนกับ คำสั่ง หรือคำขอร้องหรือคำอ้อนวอน ของพระพุทธเจ้า ฟังดูตามสำนวนนั่นแล้วมีลักษณะเป็นได้ทั้งคำอ้อนวอน และคำสั่งพร้อมกันไป ปริยัติธรรมยังไม่เพียงพอ ในความถูกต้องในความละเอียดละออ เรายังต้องช่วยกันในข้อนี้ให้การเผยแผ่นี่มันมีความถูกต้องมากพอ และมีความละเอียดละออมากพอที่จะเข้าใจและปฏิบัติได้จริง ถ้าจะสรุปความ อีกทีหนึ่ง ก็อาจจะกล่าวได้ว่า ให้ความก้าวหน้า ในกิจการทางพระพุทธศาสนานี่ มันก็อยู่ที่การเผยแผ่ ทั้งการบรรยายธรรมมันก็เป็นหัวใจ ของความก้าวหน้าในการเผยแผ่ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นหัวใจของปริยัติ ซึ่งคนโบราณเขาถือกันว่าสำหรับสมัยนี้แล้ว ปริยัตินั่นเป็นรากแก้ว ของศาสนา เพราะเมื่อไม่มีพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่รู้จะไปถามใครที่ไหน ก็หวังอยู่แต่ปริยัติอันถูกต้อง อย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเมื่อจะปรินิพพานนั่นว่า ธรรมะที่แสดงแล้ววินัยที่บัญญัติแล้วจะอยู่เป็นศาสดาของพวกเธอ หลังแต่การล่วงลับไปแล้วแห่งเรา เขาจึงเลยถือกันเป็นหลักว่าปริยัติธรรมจะเป็นรากแก้วของความ คงอยู่ของพุทธศาสนา ในสมัยปัจจุบันนี้ ท่านจึงต้องมีปริยัติที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องละเอียดละออเพียงพอด้วย เพียงเท่านี้มันก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอ สำหรับพวกเรา ที่จะเหน็ดเหนื่อยที่จะหมดเปลือง สำหรับการ เผยแผ่ แม้แต่ด้วยการบรรยายประจำวันเสาร์ อย่างวันนี้